กำลังปลูกอันนี้ไว้
เอ้า เดี๋ยว
อย่าปิดนะ
เดี๋ยวลุงจะสไลเดอร์ให้ดู
จ้องลุงเลย
พากย์ด้วยดิ
พากย์ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวนี้
อ้าว
ลุงอะไร
พูดด้วย พูดด้วย ถ่ายมาด้วยดิ
สไลด์
ใครจะสไลด์
ลุงลินเหรอ เอาอีกภาพหนึ่ง
ยาวไป
เห็นไหม
ยาวไป ยาวไป
ถ่ายหนูนะคะ
แม่นอยู่บ่
จักแล้ว บ่ทันได้เบิ่งอยู่
เข้าอยู่บ่
แต่มันเข้าบ่เข้า เดี๋ยวไปกอเบิ่ง ว้าว ว้าว โอเคครับ พร้อมแล้ว ผู้เฒ่าเล่นน้ำสไลเดอร์ ว้าว เอาครับ บ้านตามมา ตามมา ตามมา เตะตายเลย เออ เอานะครับ คลิปนี้ทั้งตาทั้งหลานถอดเสื้อถอดผ้ากันหมดแล้ว
ไม่ต้องจับ เบ่งกล้ามหน่อย
เออ
เอ้า
เออ เออ
เบ่งกล้ามหน่อย
เออ
กำลังปลูกอันนี้ไว้
เอา เดี๋ยว
อย่าปิดนะ
บ้านบอกตาไงนะ
ตั้งสติก่อนสตาร์ทเหรอ
ใช่
เอา จะทำอะไร จะดำน้ำใช่ไหม
ไม่ต้องหลับ ไม่ต้องหลับ เอาลง ลง
เอา ข้าวปั้นฆ่าตาแล้วน่ะ ตายแล้ว ตาตายแล้วน่ะ ลอยแล้วน่ะ ทำไงครับว่า ตาไม่โผล่สักทีทำไงน่ะ เขาลูกแม่น้ำโขงเหรอ เห็นไหมน่ะ กี่นาทีแล้วเนี่ย เขาลูกแม่น้ำโขงนี่
ใช่ ไหน
แข็งแล้วมั้ง
เดี๋ยวหนูขอขึ้นไปก่อน
ไม่ต้องขึ้นมา ไปเขย่าตาหน่อย
แล้วก็
ไม่ยอมเอากันเลย